สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจตกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้หน้ากล้องไปก่อนวันละ3คู่ครับและย้ำว่าคืนนี้วันอาทิตย์นะครับเรามีนัดกันตอนทุ่มครึ่งนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดปิดฤดูกาลครับคืนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกรอติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา @jd33 สำหรับคนที่ชื่นชอบกระแสต่างประเทศนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับเอา3คู่หน้ากล้องไปก่อนที่น่าเชียร์ครับไปที่เวลา 4 ทุ่มครึ่งเอเวอร์ตันอันดับ 17 จะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธอันดับ 15 เอเวอร์ตัน 33 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอวูฟมา 1-1 นะครับชอนไดน่าจะไม่มีโดมินิกคาเวิร์ตเลวินที่เจ็บนะครับดังนั้นแกนหลักก็จะเป็นอามาดูโอนาน่าอเล็กซ์อีโวบี้อับดรายดูคูเร่นะครับแนวรุกเดมารายเกรกับดไวท์แม็กนิวครับเจอกับบอร์นมัธ 39 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแมนยูมา 0-1 ปัญหาคือต้องเช็คฟิลิปบิลลิงแนวรุกตัวเก่งนะครับตัวหลักที่เหลือก็ไรอันคริสตี้เจฟเฟอร์สันเลอมาครับกองหน้าโดมินิกโซลันกี้นะครับเกมแรกเจอกันบอร์นมัธเปิดบ้านถล่ม 3-0 แน่นอนก่อนเกมเอเวอร์ตันเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆโดยเงื่อนไขการหนีตกชั้นเนี่ยเอเวอร์ตันขอแค่ชนะจะอยู่รอดทันทีนะครับโดยไม่ต้องลุ้นผลคู่อื่นในขณะที่บอร์นมัธสาการลอยตัวแล้วจะว่าไปก็ปล่อยจอยด้วยนะครับแพ้มา3เกมติดทิ้งทุกอย่างเหมือนกันครับผมว่าเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะกระแสต่างประเทศไหลเอเวอร์ตันนะครับการันตี1ลูกและอาจจะมากกว่านั้นเพื่ออยู่รอดคู่นี้เชียร์เอเวอร์ตันนะครับ คู่ต่อมา 4 ทุ่มครึ่งเหมือนกันหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับเลสเตอร์อันดับ 18 จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมอันดับ 14 เลสเตอร์ 31 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอนิวคาสเซิลมา 0-0 นะครับดีสมิธต้องใส่ผู้เล่นตัวหลักครับยูริติลิมันเจมาดิสันเตเต้ฮาวิบานเจมี่วาร์ดี้นะครับเจอกับเวสต์แฮม 40 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะลีด 3-1 ครับตัวหลักๆก็ดีคันไรจารอดโบเว่นโทมัสซูเชกลูคัสปาเกต้ากองหน้าน่าจะเป็นดานิอิงนะครับลงเล่นเกมแรกเจอกันเลสเตอร์บุกชนะ 2-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเลสเตอร์เป็นต่อแน่ครับอย่างที่เรารู้กันว่าเวสต์แฮมไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยเงื่อนไขการอยู่รอดเลสเตอร์ต้องชนะแล้วลุ้นให้เอเวอร์ตันไม่ชนะนะครับเลสเตอร์ถึงจะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับดังนั้นเป็นเงื่อนไขที่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ครับดังนั้นในมุมเลสเตอร์แม้ว่าฟอร์มจะดูแย่กว่าเวสต์แฮมแต่ว่าเกมนี้เล่นใน King Power แล้วต้องเล่นคือเป็นเกมที่ทุ่มเทสุดๆครับผมว่าเกมนี้เลสเตอร์ทำได้จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูแต่ไม่น่าจะอยู่รอดนะครับคู่นี้เชียร์เลสเตอร์ครับ ปิดท้ายที่อีกคู่หนึ่งครับไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมอันดับ 10 แมนยู 72 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านในเกมตกค้างถล่มเชลซี 4-1 นะครับสภาพทีมไม่มีอันโตนี่ที่เจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นคาเซมิโร่แนวรุกอย่างเจดอนซานโชลงแทนนะครับมีแรดฟอร์ดบรูโน่หน้าเป้าเป็นมาซิยาวครับเจอกับฟูลแลม52 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอพาเลต 2-2 นะครับอันเดสเปเรราเจ็บอดลงเจอทีมเก่าครับดังนั้นแกนหลักก็เจ้าปาตินยาวิลเลียนแฮร์รี่วิลสันกองหน้าคาร์ลอสวินิซิอุสนะครับ ฤดูกาลนี้เจอมา 2 นัดในลีกแมนยูบุกชนะ 2-1 ใน FA ครับแมนยูเปิดบ้านถล่ม 3-1 คู่นี้ก่อนเกมแมนยูเป็นต่อ 1 ช่วงตัวนะครับไม่น่าแปลกใจครับเพราะว่าผลงานแมนยูฤดูกาลนี้ดีมากในบ้านนะครับและจะว่าไปถ้าชนะจากการันตีอันดับ 300% นะครับในขณะที่ฟูแล่มไม่มีผลอะไรแล้วครับไม่ว่าจะเสมอแพ้หรือชนะก็จบอันดับ 10 ครับดังนั้นแรงจูงใจเป็นของแมนยูแน่เล่นในบ้านส่งท้ายครับดังนั้นกระแสต่างประเทศไหลแมนยูไม่ต้องคิดเยอะนะครับการันตี 1 ลูกไปลุ้นเม็ด 2 เชียร์แมนยูนะครับสรุป 3 คู่หน้ากล้องเอเวอร์ตันเลสเตอร์และแมนยูครับและอย่าลืมนะครับคืนนี้เรามีนัดกันทุ่มครึ่งวิเคราะห์บอลตามกระแสต่างประเทศนะครับแน่นอนไฮไลท์สำคัญคือพรีเมียร์ลีกทุกคู่มาดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืม LINE @JD33 นะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันสวัสดีครับ